เอาแค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ ไม่ว่ากันเราก็จะสู้นะครับ เอ่อถึงไหนถึงกันนะ เห็นไหม มันก็บอกแปลกบอกแปลกเอาจนกว่าเสียงไม่มีนะเสียงไม่มีจะลงนะ เอฟ ซี นะ โอ้โหสถานการณ์ไม่ดีนะตอนนี้นะ <laughs> อ่าเป็นไปได้เนาะ เอฟ ซี เนาะ เออ เป็นไปได้ พายุ เอฟ ซี รู้ไหมว่าพายุนี้ชื่ออะไรนะครับชื่อว่าอะไร เออ พายุนี้ชื่อว่าอะไร แอดยังไม่รู้จากชื่อพายุเลยนะครับเออ เสียงฟ้าร้องน่ากลัวใช่ไหมคุณหม่อมมินเออ ดีมากพูดอย่างนี้ดีมากใช่ไหม มันก็ต้องพูดแหละนะครับไม่พูดไม่ได้หรอกนะครับ เอฟ ซี เราต้องให้เห็นนะครับว่า อ่าเราอยู่กับสู้อยู่กับอะไรนะครับสู้อยู่กับอะไรว่าง่ายๆนะ ใช่ ฉลาดกว่าศาลเหรอ <laughs> อำนาจเป็น เป็นเครื่องมือที่พี่น้องฆ่ากันใช่ไหม เอออันนั้นเราก็ไม่รู้นะว่าอ่าสรุปแล้วมันคืออะไรอ่ะแอดบอกได้เลยแอดไม่รู้หรอกว่าสรุปแล้วเรื่องนี้มันเกิดจากตรงไหน เออแล้วก็ไปที่ตอนนี้ไปอยู่ที่จุดไหนเออเกิดจากอะไรแล้วก็ไปที่อยู่อยู่ปัจจุบันเนี้ยไปอยู่จุดไหน เออคือหมายความว่า เรื่องมันเกิดในเนี้ย มีใครเกี่ยวข้องมั่งนอกจากในเนี้ย หรือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่ก็สร้างเรื่องขึ้นมาให้มันมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะ เอฟ ซี ว่าไหมนะครับ มันอาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้มันอาจจะไม่ได้เกิดอะไรก็ได้ แต่ว่าในเมื่อสถานการณ์มันเกิดมาแล้วเนี่ยคุณจะทำยังไงให้มันเป็น อ่าให้มันเป็นโอกาส เหมือนว่ามันเสียโอกาสไปแล้วหรือมีวิกฤตขึ้นมาแล้วเนี่ยแต่คุณทำวิกฤตตรงนั้นนะให้มันเป็นโอกาส อ่ามันเกิดวิกฤตไปแล้วไงเกิดเสียไปแล้วเกิดอะไรไปแล้วแล้วก็พลิก พลิกสถานการณ์อ่ะ เหมือนน้ำท่วมอ่ะ เอฟ ซี น้ำท่วมไปไหนไม่ได้เลยถูกไหม เออน้ำท่วมแล้วก็เอาโต๊ะมาต่อ ต่ออยู่ในบ้านอ่ะสมมติบ้านสองชั้นเนี่ยถูกไหมบ้านสองชั้นอ่ะไอ้คนขนของขึ้นไปอยู่ข้างบนก็อยู่ไปใช่ไหมแต่ชั้นล่างมันก็ท่วมมาแต่ก็ไม่เยอะ แล้วก็เอาโต๊ะมาต่อครับ เอาโต๊ะมานั่งข้างบนเนี่ยน้ำก็ไหลผ่านอ่า ในห้องรับแขกไปเลยออกหลังบ้านไปเลยอย่างเงี้ยเปิดประตูไว้เลย เออเราทำยังไงหรือเปล่า เอาเบ็ดมาตกไง เอฟ ซี นะ เออเอาเบ็ดมาเรามีเบ็ดเนี่ยเราเบ็ดมาตกปลา <laughs> อ่ะหากับข้าวหาค่าข้าวหากับข้าวไปเพราะอะไร มันไปไหนไม่ได้ไง เออเอาเบ็ดมาตกเขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้มันเป็นโอกาสมันแบบนั้นหรือเปล่าแอดถามว่ามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เออมันก็เป็นไปได้ แอดก็แอดก็คิดอยู่นะแอดก็คิดแบบนี้อยู่นะว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ที่ ที่พลิกวิกฤตให้มันเป็นโอกาส เออ สร้างสร้างขึ้นมาให้มันเป็นโอกาส ตามหลักมันไม่มีโอกาสหรอก ถ้าไปแบบตามธรรมชาตินะมันไม่มีโอกาสแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันมีโอกาส สร้างให้มันเป็นโอกาสเนี่ยแต่โอกาสแบบนี้นะมันก็เสียไปด้วย การปองดองสูญเสียเรื่องการปองดองไปเลย อา อาจจะ อาจจะไม่มีพูดง่ายๆว่า อาจจะผิดใจกับคนหลายๆคนคนในครอบครัวก็แตกกระสันท่านเซ็นไปคนละทิศละทาง อ่าเพื่ออะไร นี่แหละคือประเด็นและ เอฟ ซี นะ สถานการณ์นะอ่า เอาเอา มันเริ่มเตือนมาหลายครั้งแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะ พายุลูกนี้ชื่อทาทาจิกิเหรอ โอ้ทากิกิ โอ้โหนะ เอฟ ซี สถานการณ์ไม่ดีซะแล้วนะครับตอนนี้นะครับบอกตรงว่าแย่นะบอกเลยนะครับว่าแย่มากเออ อ่า เป็นกำลังใจให้คุณโสภานะครับ หม่อมมินนะครับ เออแสดงว่าปะประเทศ ต่างประเทศเขาเป็นคนตั้งนะ ถ้าเป็นของไทยเนี่ยไทยจะตั้งแบบเป็นเพาะๆเลยนะเป็นชื่อภาษาไทยนะแต่นี่แสดงว่ามันมาจากต่างประเทศมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ อ่า กลายเป็นภาษาอ่า อาจจะเป็นภาษา เจิงนิจฐานหรือว่าเจิงที่ หรือว่าแถบอ่า แถวรัสเซียหรือเปล่าหรือว่าจาก ญี่ปุ่นนะครับ เหรอ เขาก็เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วไงถามว่าเขาเลิกได้ไหมเขาไม่เลิกอยู่แล้ว เอฟ ซี เขาก็แซะไปทุกวันนั่นแหละ เออ แซะไปทุกวันอ่ะ ก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะคุณสิริกุลตกหนัก มีแอดไม่รู้ว่าแอดคุยไปเนี่ยได้ยินเสียงหรือเปล่า แต่ถ้ามันไม่ค่อยได้ยินหรือยังไงเนี่ยแอดก็จะลงเลยนะเพราะว่ามันไม่ไหวก็คือไม่ไหวแหละนะเออ สถานการณ์ อืมก็อยากนะครับคุณสำอางนะครับสวัสดีครับผมก็ว่ากันไปแหละ คือเขาจำเป็นต้องพูดเนี่ยแอดก็ไม่รู้เขาจะพูดทำไมนะครับ เสียงดังฟังชัดดีค่ะอ๋อครับผมนะครับ เขาจะพูดทำไม นะแล้วก็ พูดไปเพื่ออะไร เออแอดไม่รู้นะเออพูดไปทำไมพูดไปเพื่ออะไร ถูกไหม คือมันพูดเนี่ยมันเหมือนการเหยียบเหยียบย่ำกันนะ เอฟ ซี ถูกไหม อ่ามันเหมือนการเหยียบย่ำอ่ะ ถ้าลองสลับกันดูสิ ถูกไหมลองสลับกันดูเนี่ย อ่า ถ้าถ้าป้ามาพูดแบบนี้เขาจะคิดยังไง เออเขาจะคิดยังไงเขาจะไม่โวยวายเหรอเขาจะไม่ว่าเหรอเห็นไหมดีนะดีนะว่าป้าเขาไม่พูดอะไรอ่ะ เออเขาเขาพูดครั้งเดียวเขาก็เลิกพูดเลย เออไม่พูดถึงเลย ขานี้จะพูดยังไงจะพูดไม่หยุดหรืออย่างงู้นนี้เขาก็ไม่สนใจ เออตัวเขาจะแซะหรือยังไงหรือเขาพาแม่นอกไส้มาแซะด้วยเขาก็เขาก็พามา เล่นงานเขา เออส่งคนมาเล่นงานเขา อ่ามูลี่เขาเรื่องปลาร้า มูลี่เขาไม่พอครับ จะร้องเรียนปลาร้าเขาอีกโอ้โหฮะเอาทุกอย่างอ่ะนะ <laughs> เออถามว่าพวกเดียวกันไหมมันก็พวกเดียวกันนั่นแหละ เออพวกเดียวกัน เห็นไหมจะเล่นงานเขาอ่ะ เอฟ ซี ดูเอาเองเนี่ย คนมันก็เกินไปอ่ะนะ อ่ะจริงๆนะ เออ ให้เขาทำมาหากินก็ให้เขาทำไปใช่ไหมล่ะเออไปยุ่งกับเขาทำไม เออแค่คุณพูดแซะเขา อ่าในคดีเนี่ยมันก็หนักพออยู่แล้ว เออไปขนาดเขาอยู่ข้างในจะไปมูลี่เขาอีกไอ เอฟ ซี เออ จะไปฟันธงเขาอย่างงู้นอย่างนี้ เอาง่ายๆดีกว่า อยู่ด้วยกันแท้ๆนะ ปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องถามเลยขนาดอยู่ด้วยกัน เออถ้าถ้าวันนั้นนะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ว่าไปอย่างถูกไหมล่ะ แต่อันนี้อยู่ด้วยกัน เออแล้วยังมาใส่กันอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ไง เออกดให้แล้วนะครับคุณสเตลลี่นะครับเออ ใช่ครับผม นั่นแหละนะครับนะเออ โมโหเลยใช่ไหมโมโหเลย ก็เขาเป็นคนอย่างนั้น เออแทนแทนที่เขาเนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องพูดเลยถูกไหม เออ จนกระทั่งจนกระทั่งผ่านไปสองแล้วอ่ะสองยกแล้วเนี่ยเขาก็ยังพูดอยู่ เออเขาได้เปรียบทุกอย่างเนี่ย แอดพูดง่ายๆนะถึงจะไปผ่านไปสามยกเขาก็พูด เขาไม่เลิกหรอก เอฟ ซี <laughs> เออเขาไม่เลิกหรอก เออ เราก็ดูต่อไปแหละว่าเขาจะเจริญรุ่งเรืองแค่ไหนเอาพูดกันตรงๆนะเขาจะเจริญรุ่งเรืองแค่ไหนเราก็ต้องดูกันต่อไป อ่านี่ครั้งครั้งสองครั้งสามแล้วมั้งเนี่ย เอฟ ซี นะ อ่า แอดว่าสถานการณ์ไม่ดีแล้วเนี่ย นะ สถานการณ์เริ่มไม่ดี เอฟ ซี น่าจะ อ่าน่าจะยาวแล้วคราวนี้นะ <laughs> เออนะ สถานการณ์ไม่ดีน่าจะยาว เออ เห็นไหม คนมันก็พูดไปเรื่อยนะครับบอกตรงว่าพูดไปเรื่อย เล่นงานเข้าไปเรื่อยทำให้ อ่า ทำให้คนเนี่ย ไม่อยากจะไปมองไม่อยากจะไปดูอ่ะเอาพูดง่ายๆ ไม่รู้เขาจะไปพูดทำไมเนาะ ใช่ไหม เอฟ ซี เออ ไปสาบแช่งเหรอสารพัด เห็นแล้ว คือ คนเรามันก็มีสองประเภทสองประเภทไง ก็คือ เป็นไม่ชอบไม่ชอบด้วยจิตใจอยู่แล้วถูกไหมไม่ชอบด้วยจิตใจเขาอยู่แล้ว เออพอพออยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ยมันก็เสริมกันไงส่งพูดส่งเสริมกันไง อ่าพูดแล้วส่งเสริมกันนะ คือใจอ่ะเขาไม่ชอบอยู่แล้วบอกตรงว่าเขาไม่ชอบอยู่แล้วใจเขาเป็นอคติกันอยู่แล้วไง แต่พอมันเกิดแบบนี้นะโอ้เขาถมเลย คนมันไม่ชอบอ่ะ อ่า <coughs> อ่า เอ้าเราจะสงสารไม่สงสารมันก็ไม่เกี่ยวกับเขาถูกไหมล่ะ ถูกไหมคนมันไม่เหมือนกัน จะไปบังคับให้เขาโกรธตามน่ะมันก็ไม่ใช่ เอาดูง่ายๆ เอฟ ซี <coughs> ดูอย่างแม่นอกไส้ นะดูอย่างแม่นอกไส้ เขาบอกว่าหลานเขาน่ะที่อยู่ข้างในน่ะ เอ่อถึงจะศาลจะสั่ง อ่าลงโทษยังไง เขาก็ยังรักอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมล่ะ อ่าทำไมเขาถึงรักล่ะ เออก็เขาอยู่ฝั่งเดียวกันไงเขารักกันอยู่แล้วไง เขาจะเลิกรักได้ไหมเขาจะเกลียดเลยได้ไหมไม่ได้เขาก็ไม่ทำไงเขาบอกว่าเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมเขาพูดอย่างนี้เลย เขายังส่งกำลังใจให้เหมือนเดิมอ้าวทั้งทั้งที่เขาทำผิดใช่ไหมก็ใช่อะสิ เราก็เหมือนเดิม แต่อันเนี้ยอันเนี้ยของเราเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าเราเนี่ย เรามั่นใจไง ว่าแกบริสุทธิ์เรามั่นใจเพราะเราดูจากเหตุและผลแล้วมันไม่เหมือนกับตรงนั้นตรงนั้นมันเห็นชัดเจนว่าเขาผิด <coughs> เออเขายังคาดหวังว่าจะกลับมาได้อีกอ่ะนะ ของเขาเนี่ยคาดหวังว่า อ่าถ้าถึงการตรวจสอบแล้วก็สอบสวนแล้วเขาคิดว่า เขาคิดว่าจะได้รับความยุติธรรมจะได้รับความบริสุทธิ์ใจอยู่เขาคิดอย่างนั้นเขาคิดว่าจะถูกยกเลิก นะ เออเขาคิดว่าอย่างนั้นแต่แอดเชื่อเลยว่ายังไงเขาก็ผิดอยู่ดี มันไม่มีหรอก เออมันจะเจนขนาดนั้นมันเสียหายขนาดนั้นทำไมล่ะเขาจะเขาจะให้อภัยเหรอถามหน่อยเขาไม่ให้อภัย ไม่มีทางที่จะ ที่จะเขาจะยกโทษให้ มันชัดเจนอยู่แล้วไงเขาบอกเขาจะสู้ในถึงที่สุด มันก็จบแล้ว เออ เขาก็บอกว่าเขาก็จะไม่หนีไปไหนเขาพูดอย่างนี้เขาบอกเขาไม่หนีไปไหนเขายังอยู่อย่างนี้ตลอดไปอันนั้นก็โอเค นั่นมันเป็นเรื่องของเขาเห็นไหม เราเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมเราก็มั่นใจว่าของเราเนี่ยไม่ผิด เออใช่ไหมขนาดของเราเนี่ยมันไม่ชัดเจนน่ะเราก็ยังบอกไม่ผิดเลยของเขามันชัดเจนขนาดนั้นน่ะเขายังบอกว่าจะมีโอกาสรอดด้วยเขาก็ยังพูดว่ามันต้องรอดเขาว่างั้น เออ เพราะฉะนั้นของเราก็เราก็ยังยึดถือว่าเราก็ยังให้กำลังใจอยู่เหมือนเดิมถูกไหมล่ะเขาจะเป็นยังไงแบบไหนเขาอยู่ในนั้นเราก็ให้กำลังใจเขา <coughs> มันก็ไม่ผิดหรอก เขายังให้กำลังใจพวกเดียวกันเองเลย เออ ใช่ไหมล่ะก็ต่างคนต่างให้กำลังใจไปสิเราไม่ได้ว่าเลย เออจะมาด่าจะมาด่าฝั่งเราได้ยังไงถูกไหม เออเราจะเราจะยังไงมันก็เรื่องของเราใช่ไหมเราให้กำลังใจถามว่า เออเขาผิดหรือไม่ผิดเราก็ยังช่วยเหลือเออเกื้อกูลกันอยู่ ยังส่งกำลังใจให้ ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันไป แต่ของเขาเราไม่รู้ ว่าเขาจะช่วยเหลือกันหรือเปล่าหรือยังไง เออแล้วมันจะมาว่าเราเนี่ยถามว่าจะสามารถจะห้ามจิตใจของ เอฟ ซี ให้เลิกสงสารลุงให้เลิกช่วยเหลือลุงได้ไหมไม่ได้เออจะไปทำอย่างนั้นมันไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม เออจะไปได้ยังไงก็เรา เรายังยึดมั่นอยู่เหมือนเดิมไงเออไม่เปลี่ยนแปลงไง อ่าเห็นไหม ใครจะว่าไงก็ไม่สนเนี่ย นี่แหละปัญหา เอฟ ซี เออ ก็แล้วแต่เขาแหละเขาจะพูดกันเรื่องของเขาอ่ะ เออแต่เราก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะ เขาเรียกว่ารักกันแน่นเหนียวอ่ะ เออ เพราะเราคิดว่าเราอยู่ตรงเนี้ยมันถูกแล้วมันถูกต้องแล้วอยู่ตรงเนี้ยถูกแล้วไม่ต้องไปที่อื่น เออไปฝั่งนู้นมันดีตรงไหน เออเราก็ต้องดูสิ คุณหาแต่เรื่องราวให้กับตัวเองนะครับหาเรื่องราวเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้กับตัวเอง แล้วก็ หาเรื่องใส่ร้ายตัวเองหาเรื่องราวให้ตัวเองลำบากให้กับคนรอบข้างมีปัญหาแล้วก็ลำบากไปด้วย เออ